พี่น้องที่เคารพครับ ข่าวทะลุใหม่วันนี้ บุรวีมาตีห้าเหมือนเดิมเหมือนเคยครับ ตรงกับวันอังคารที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พูดตรงๆนะครับ ว่า ยิ่งฟังและก็ยิ่งเจ็บใจกับรัฐบาลชุดนี้ มันเกิดอะไรขึ้นกับพวกคุณ จะให้ผมเปลี่ยนชื่อเป็นพรรคเพื่อเขมรหรือไง ตอนที่นายกรัฐมนตรีไปเยือนกัมพูชา ได้ข่าวว่าสมเด็จฮุนเซนได้ขอร้องนายกแพทองธาร ให้ช่วยรับซื้อข้าวจากกัมพูชา ให้ช่วยรับซื้อมันสำปะหลังจากกัมพูชา ให้ช่วยรับซื้อข้าวโพดจากกัมพูชา และผลไม้รวมทั้งอ้อย ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันทำให้ พืชผลการเกษตรของพี่น้องเกษตรกรไทยตกต่ำจริงหรือไม่ เพราะถูกการแย่งตลาดจากประเทศกัมพูชาไงล่ะ จะเห็นรถมันสำปะหลังเดินกันเกลื่อนหมด ข้ามชายแดนข้ามชายแดนข้ามชายแดนเกลื่อนหมดเปิดให้ฟรีเข้ามา เข้ามาแข่งกับมันสำปะหลังของเกษตรกรไทย เขาจะตายอยู่แล้ว ราคามันสำปะหลังเนี่ยกิโลละบาทยี่สิบ หรือเกือบบาทบางแห่งเกือบบาทเก้าสิบกว่าสตางค์บาทกว่านิดหน่อย พี่น้องทั้งหลายมาบ่นกับบุรวี ว่าพี่บุรวี หนูลงทุนสองไร่เนี่ยค่าไถปลาเข้าไปเท่าไหร่แล้ว สองพันกว่าบาทค่าปลูกอีก ค่าปลูกมันอีก ไหนจะค่าปุ๋ยไหนจะค่าตัดหญ้า สองไร่เนี่ยลงทุนหลายพันบาท สองไร่ลงทุนหลายพันบาท แต่ขายได้เท่าไหร่ครับ ห้าตันเนี่ย บาทยี่สิบเนี่ย บาทยี่สิบ หนึ่งบาทยี่สิบสตางค์ เอาเป็นว่า คูณด้วยห้าตัน คือ ห้าพัน กิโลจะได้เงินแค่ หกพัน บาทเท่านั้น แล้วมันคุ้มกันไหมมันมีแต่ขาดทุนครับ ลงทุนยังไงก็ประมาณสัก เจ็ดพัน เจ็ดพันสี่ร้อย เจ็ดพัน ต้นท้วน ขายได้ หกพัน กำไรสักพันหนึ่งมั้ง ปลูกเป็นปี นี่คือความรู้สึกของพี่น้องทั้งหลายที่มาระบายกับผม ผมก็อึดอัดตันใจครับ อึดอัด แล้วก็อัดอั้นตันใจจริงๆตอนหาเสียงก็บอกว่ามีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรี ผมอยู่ไม่ได้คุณก็อยู่ไม่ได้ คุณจะอยู่ได้หรือไม่ได้นะเรื่องของคุณ แต่ประชาชนวันนี้อยู่ไม่ได้แล้วเว้ยอยู่ไม่ได้แล้วเว้ย เขาไม่มีจะกินมีข้าวสารไม่มีข้าวสารกรอกหม้อกันทุกวันนี้ นั่นคือความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน เป็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ฉะนั้นวันนี้